เป็นวงรีนะครับแล้วก็มีลักษณะการลังไว้อย่างนี้ฝั่งนี้จะตรงฝั่งนี้จะโค้งเป็นวงรี ถ้าเป็นกลมสี่เหลี่ยมไอ้กลมแบบสามร้อยหกสิบองศาคือการถอดพิมพ์แล้วก็ใช้ ใช้ลักษณะสว่านเจาะรูนะครับมันจึงกลมถ้ากลมแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย ให้วางนะครับพี่น้องครับมันผิดวิสัยของการที่จะพับวางลังลงมานะฮะ แล้วพอลังลงมาปุ๊บนะครับ เทียนนะครับจะเอาแปะกันได้มันก็ต้องลนผ่านความร้อนอาจจะจุ่มน้ำร้อนหรืออะไรต่างๆพอแปะลงมาปุ๊บมันก็จะทำให้พื้นที่บริเวณนี้ มันเปดออกภาษาง่ายๆก็คือมันบานออกพอมันเปดออกบานออกนะครับมันก็จะกลายเป็นปากปิง อ่าจะกลายเป็นปากปิง พอหล่อโลหะเทโลหะแทนที่เทียนมันก็จะออกมาอย่างนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นปากปิงเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญต้องเป็นธรรมชาตินะฮะ เรามาดูลักษณะของการพับลงมาเห็นไหมครับ พอมีวัสดุใดลังเนี่ยการพับลงมามันก็จะไม่เป็นวงกลมที่เป็นวงกลมสามร้อยหกสิบองศาเหมือนอย่างของปลอมที่เขามาเจาะรูทีหลังอ่ะ พอถอดพิมพ์ออกมาเนี่ยมันไม่สามารถถอดการพับได้ มันถอดมามันก็จะตันใช่ไหมฮะเป็นรูตันก็ต้องใช้วัสดุบางอย่างมาเจาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องเจาะเครื่องเจียมาเจาะพอเจาะปุ๊บมันก็จะกลม ถ้ารูกลมๆเนี่ย ผิดวิสัยของธรรมชาติการพับนะฮะก็วางได้เลยครับ อันนี้คือลักษณะของปากปิงก็ต้องพับก็ต้องเป็นธรรมชาติพับลงมาเห็นไหมครับปากปิง เห็นไหม นี่คือพับลงมาก็จะเป็นปากปิงแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติ นี่ ครับต่อไปเรามาดูหลังนะครับหลังของพิมพ์จอบใหญ่จะแตกต่างจากพิมพ์จอบเล็กนิดนึงนะครับหลังของพิมพ์จอบใหญ่ครูบาอาจารย์ท่านว่า มันจะมีลักษณะของการที่เป็นแอ่งเป็นเนินเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ย แบบเนี้ย แทบทุกองค์ก็คือว่า นี่ฮะ เราสังเกตว่าเป็นหลุมเป็นเนินเป็นหลุมเป็นเนินเป็น